รับประกันรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้ได้นะครับเครื่องยนต์ 1500 ซีซีนะครับเบนซินไม่ติดแก๊สอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมแนะนำจากอัลโปออโต้คาร์นะครับมีรถน่ารักน่ารักน่าใช้มา1คันครับผมวันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ Jazz GK 1.5S นะครับปี 18.19 นะครับรถบ้านสภาพเดิมๆสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยครับแล้วไมล์แค่หลักหมื่นกิโลนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Honda Jazz GK คันนี้ออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างสภาพเดิมเป็นยังไงนะครับมันจะสวยหรือเปล่านะครับน่าใช้หรือเปล่าวันนี้ผมจะพามาชมนะครับผมก่อนไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับกดไปครบทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็มาชมกันได้เลย Honda Jazz 1.5S นะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสีบรอนซ์เงินเดิมๆเลยนะครับรถก็จะมีเก็บสีมาบ้างนะครับจากเจ้าของเก่านะครับแต่การันตีเหมือนเดิมครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับโคมหน้าไฟหน้าต่างๆโคมสวยโคมใสมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับมาพร้อมกับล้อกระทะนะครับเป็นยางโยโกฮาม่า Blue Earth นะครับผมสเปคของเขานะครับ 17565 R15 นะครับยางปี 22 นะครับเป็นยางปลายปีแล้วนะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกนานนะครับผมแล้วก็โช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดนะครับก็มีไฟเลี้ยวที่แก้มตรงนี้นะครับ กระจกข้างนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับมีกันสาดมาให้ส่วนประตูด้านในแผงข้างประตูเป็นหนังดำตัดด้วยด้ายแดงนะครับเพิ่งติดฟิล์มมานะครับติดให้เรียบร้อยนะครับส่วนน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่แกะไม่ถอดใดๆเม็ดอาร์ประตูนะครับให้ดูได้เลยครับผมนี่ฮะต่อกลมชัดเรียงสวยสภาพดีสภาพเดิมนะครับ ไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมเหมือนเดิมครับเพื่อนๆหลายคนถามว่าดูวิดีโอมันก็ไม่เหมือนดูตัวจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆสามารถดูวิดีโอจบเนี่ยผมคิดว่าสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยทันทีนะครับเพราะว่าผมทำวิดีโอไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับผมดูได้เลยนะฮะเบาะด้านในนะครับเบาะหนังเดิมๆเลยนะครับ ก็นี่ครับแผงข้างประตูต่างๆเนาะ นี่น็อตเดิมหมดเลยนะครับด้านล่างนะครับเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ตรงตามเล่มนะครับแล้วก็หมุดสองข้างไม่เคยแกะไม่เคยถอดใดๆออกไปสติกเกอร์กันรอยยังไม่เคยถูกแกะเลยนะครับแสดงว่าเดิมแน่นอน ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับผม นี่ครับแผงข้างประตูเป็นพลาสติกเนาะมันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับแต่ว่าชิ้นงานต่างๆเดิมๆหมดเลยนะครับผมนี่ เม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับเดิมหมดเลยนะครับผมต่อกลมชัดเรียงสวย การันตีว่าเดิมนี่เห็นไหมสติกเกอร์กันรอย เดิมอยู่ครบหมดเบาะด้านในนะครับเบาะหนังถือว่าสภาพสวยเลยนะครับฝ้าหลังคาสะอาดนะครับ สภาพดีมาก รถก็จะมีเก็บสีด้านท้ายมานะครับแต่ว่า เก็บในที่นี้คือไม่เกี่ยวโครงสร้างนะเป็นพวกริ้วรอยนะครับเจ้าของเก่าเก็บมาให้หมดแล้วนะครับผม ยางโยโกฮาม่า Blue Earth เหมือนกันนะถ้าเจ้าของเก่าดูแลไม่ดีผมคิดว่าไม่ใส่โยโกฮาม่าแน่นอนนะครับเพราะโยโกฮาม่ายางนี้ค่อนข้างแพงนะแล้วยางปี 22 ด้วยนะครับด้านหลังนี่ครับ Jazz GK จุดเด่นของเขาก็คือไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายสวยงามมากแล้วก็นี่ครับไฟเบรกดวงที่ 3มีเซ็นเซอร์ถอยกลับระยะ 2 จุดนะแต่คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะครับช่วงล่างนะครับโช้คเดิมนะครับแล้วก็แชสซีสวยนะสปริงเดิมหมดเลยนะครับผม ไม่ตะผุไม่ตะตกตัวถังใดๆนะครับ ด้านท้ายนี่มาดู มันจะเคยมีเก็บสีมานะครับแต่ด้านนอกนะแต่ว่าข้างในนะเห็นไหมเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับซ้ายขวา สภาพเดียวกันแล้วก็เบาะของ Honda ครับข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถพับแบบนี้ได้ นี่พับแบบราบเลยนะครับวางของได้เพียบนี่นะครับยางอะไหล่เดิมโรงงานแล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม นี่ฮะ วางของได้ปกติเลยนะครับ โดยรวมถือว่าสวยงามเลยนะครับผม นี่ฮะท้ายเดิมๆเลยนะครับไฟท้ายสวยงามมาก GK นี่ครับใครที่ชอบรถแบบว่าเดิมๆไม่แต่งนะครับก็ได้ 1.5S เป็นตัวเริ่มต้นแล้วมาแต่งเพิ่มได้นะครับยางหลังฝั่งขวาครับยางโยโกฮาม่า Blue Earth เหมือนกันนะครับสเปคเดียวกันหมดนะครับยางปี 22 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ นี่ฮะดูเม็ดอาร์คเขาหน่อย เม็ดอาร์คต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับด้านข้างด้านบนนะครับ ติดฟิล์มมาให้รอบคันครบนะครับ น็อตประตูบนล่างนะครับนี่ สติกเกอร์ใส่งมยาง นี่ครับเม็ดอาร์ค ด้านบนนะครับผมเป็นไงครับโครงสร้างเดิม 100% นะครับผมสภาพดีสภาพสวยนะครับ ด้านในนะครับเป็นกุญแจไขนะครับแล้วก็พวงมาลัยไม่มี multifunction นะ สภาพดีครับแล้วก็คันนี้มีโหมด eco เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับว่าเจ้าตัว Honda Jazz คันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมกันเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับผมนี่ น็อตฝากระโปรงข้างหน้าเดิมหมดเลยนะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับแก้มต่างๆนะครับเดิมหมดเลยไม่แกะไม่ถอดใดๆนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับ ซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะนี่เห็นไหมดูกัน ซอกด้านในเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับนี่ marking QC เดิมอยู่ครบหมด นะครับ รถจะมีกระติกแค่เฉพาะด้านนอกเข้ามานะครับแต่ข้างในไม่มีอุบัติเหตุด้านในเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เจ้าของเก่าเก็บพวกรอยขีดข่วนมานะครับอุบัติเหตุไม่มีรับประกันรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้ได้นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับเบนซินไม่ติดแก๊สอยู่แล้วนะครับแล้วก็ น้ำมันเครื่องครับเต็มเต็ม2ขีดนะครับน้ำมันเครื่องยังไม่ต้องเปลี่ยนนะใช้ได้อีกประมาณ 6,000 โล 7,000 โลสบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อไปอยากจะเปลี่ยนเลยก็แนะนำครับก็เปลี่ยนเกรดหมื่นโลไปเลยก็ได้นะครับสบายใจดีนะครับ แต่ว่าคันนี้โดยรวมถือว่าสภาพดีสภาพสวยนะเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเนี่ยพวกออกซิเจนเซนเซอร์ต่างๆกรองอากาศต่างๆนะครับปั๊ม ABS ต่างๆสภาพดีสภาพเดิมนะแล้วก็เนี่ยครับ พวกตามห้องเครื่องซีลกาวเดิมโรงงานเดิมอยู่ครบหมด สภาพโดยรวมบอกเลยว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวมาชมด้านในนะครับว่าเจ้า Jazz GK 1.5S คันนี้ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างนะครับไม่เท่าไหร่นะไปชมกันนี่กุญแจไขนะ ช่วงนี้แดดร้อนมากเลย ร้อนจริงๆนะครับเข้าเมษาแล้วก็ เนี่ยฮะเลขไมล์ 57,000 กิโลนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับคอนโซลต่างๆนะครับรถเป็นยังใหม่ปี 18.19 นะคอนโซลมันเป็นพลาสติกขึ้นรูปยังไม่แตกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เครื่องเสียงบลูทูธได้นะครับต่อ AUX ได้ USB ได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ที่ปรับแอร์เนาะแอร์จะเป็นแอร์มือหมุนอยู่นะครับ โดยรวมสวยครับไฟเครื่องต่างๆไม่โชว์นะครับ สภาพดีมากคันนี้ สะอาดนะครับบอกเลยว่าสะอาดนะครับแล้วก็เบาะต่างๆเนี่ยโอเคเลย ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะครับ นี่ ไม่มีอักขระใดๆ ราคาเท่าไหร่นะครับกับ Honda Jazz GK คันนี้นะครับไปชมกัน Honda Jazz GK 1.5S ปี 18.19 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับไมล์ 57,000 โลไมล์น้อยมากนะครับผมราคา 359,000 บาทนะครับรถเดิมๆสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าใครหารถเดิมๆแบบโครงสร้างสวยๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ Honda Jazz GK นี่เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับแล้วก็ ใครที่แบบว่าไม่ชอบรถแต่งนะครับของผมนี่ได้รถเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ยางใหม่ๆนะครับโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างสวยๆนะครับซื้อไปก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนจะซื้อนะครับจากไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อเงินสดก็ได้นะครับซื้อยังไงนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อรถกับทางโปรออโต้คาร์ไม่ได้นะครับเพียงแค่ดูรีวิวให้ชอบดูให้ใช้พร้อมซื้อนะครับติดต่อมาที่ Pro Autocar ครับทักแชททักข้อความมาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมีประกันเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านการมีประกันส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมแมงน้ามาก็เจ้า Honda Jazz GK คันนี้นะครับ 1.5S ปี 18.19 นะครับราคา 359,000 บาทนะครับขอบตัวกันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ